ลูก
คิดจริงๆครับว่ามันเกิดอะไรมันเหมือนกับ
ยิ้มยิ้ม
รอปู่เว้ย อ่ะยิ้มหวานหน่อย
อัดวิดีโอเนี่ยพี่กือมาทำอะไรเนี่ยเอ้ย จ๊ะเอ หนูมาเที่ยวเหรอลูกฮะ
เพิ่งเห็นประโยชน์ร่วมมดตอนเนี้ยวะ
เออ
กินจมูกยาแล้ว
คือเสา
บอยไปไหนอะ ไปหาอ้วนก่อน
ทีวีติดวะเนี่ย
มาล่องเรือวัดพนัญเชิงกันครอบครัวใหญ่มาก วุ่นวายสุดๆเด็กเพียบนะคะ พี่ปันจ๋า ทำอะไรจ๊ะ พี่ปันครับ ไอดาครับ มองอะไรวะ มีปลาไหม
ลงไปแล้ว
มีปลาไหมอ้วน ไม่มีนั่นอะไรอ่ะ พี่ปานเนี่ยป๊าป๊าอยู่ในสายป๊าป๊าอยู่ในโทรศัพท์คุยกับป๊าป๊าหน่อย
จะดูป๊าป๊า
โอ้ยอะไรนะลูก
จะป๊าป๊า
สวัสดีครับป๊าป๊าก่อน สวัสดีครับป๊าป๊าก่อนสวัสดีครับก่อน แล้วแป้งด้วยสวัสดีครับแป้ง บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายส่งสุคาราบาว
คาราบาวเอ้ย